สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับร้านเบนซ์ออดิโอทุกทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับผมกจิมารีวิวนะครับผมพาชมบรรยากาศนะครับสินค้ามือสองนะครับผมกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมมื้อนี้นะครับกะ วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเดือนสิงหานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมกับบรรยากาศนะครับ เครื่องเสียงมือสองนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นของเขามาใหม่นะครับผมของเขามาใหม่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับสิบสองนิ้วนะครับผม อี สิบสอง สองร้อยเอสนะครับผมขอมาอยู่ทั้งเบิร์ดสี่ดอกนะครับสภาพสวยๆครับผมนี่ครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับมีสี่ดอกนะครับ สองร้อยเอสนะครับนี่ P Audio สองร้อยเอสนะครับดอกไม้ปัจจุบันนี่อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับผม เป็นสินค้ามือสองนะครับผมขายดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั้นใด โอนเงินมานะครับผมส่งให้ฟรีนะครับผมในราคานะครับดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ มีทั้งเบิร์ดสี่ดอกนะครับผมสภาพสวยๆนะครับสุดอกนู้น นี่เด้อครับเด้อ สวยสุดอกครับมีสี่ดอกครับดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับผู้ผู้ใดโอนเงินมานะครับส่งให้ฟรีนะครับนี่ครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็มีดอกถ้ำนะครับ ดอกถ้ำสิบแปดนิ้วนะครับสวยๆให้กันนะครับมันยกเบิ้งนัด นะครับนี่นะครับสภาพสวยๆนะครับขอมาสองดอกครับดอกถ้ำสิบแปดนิ้วนะครับผม นะครับสิบแปดนิ้วอบอ้อมถ้ำนะครับบ้างมึง นะครับผม อ่านี่นะครับสภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับเบิ้งนะครับจาก หมวกได้นะครับนี่ครับสภาพเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับผม อ่าต้นดอกถ้ำนี่สิมีอยู่ สองดอกนะครับผมสิมีอยู่สองดอกขายดอกละอ่าหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนี่ครับดอกถ้ำสิบแปดนิ้วนะครับผม นะครับสำหรับ ผู้ใดจะให้ส่งนะครับส่งได้นะครับผมจะอยู่ดอกละหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับเหมือนได้ของใหม่เลยนะครับนี่นะครับ เหมือนได้ของใหม่เลยนะครับของใหม่ปัจจุบันนี่ราคาอยู่ดอกละ สองพันสามร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับสองพันสามร้อยบาทนะครับพร้อมส่งอยู่สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับดอกไม้นะครับมือหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นมือสองนะครับผมนะครับมือสองนะครับ ดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับหรือว่ารับเองนะร้านก็อยู่ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็สิมีดอกนะครับสิบแปดนิ้ว ตัวนี้เป็นดอก เอส ดี นะครับ เอส ดี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นรุ่น เอส ดี สิบแปด นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย อี แอล นะครับผมนี่นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับได้มาตั้งเบิดยี่สิบสองดอกนะครับผม ก็ ผ่านไปสองมือนะครับก็เหลือตอนนี้อยู่ สิบสองดอกนะครับผมเหลืออยู่สิบสองดอกนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับเอาไว้ใส่นะครับก็ขอมาเบิ้งได้นะครับเอาไงดอกเบิ้ง นี่นะครับตอนนี้เหลืออยู่ สิบสอง ดอกนะครับเหลืออยู่สิบสอง ดอกนะครับนี่ครับสภาพเดิมๆนะครับนี่ครับผมสวยๆนะครับ ขอมาเลือกมาชมเบิ้งได้นะครับผมขอมาเลือกมาชมเบิ้งได้นะครับนี่ สภาพแบบนี้นะครับนี่ มีอยู่ตอนนี้มีอยู่เหลืออยู่สิบสอง ดอกนะครับสิบสอง ดอกขายดอกละ สามพันสองร้อย บาทนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับผมดอกละ สามพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมารับเองนะร้านก็จะเหลืออยู่ดอกละ สามพัน บาทนะครับนี่ นี่นะครับ เอส ดี สิบแปดนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย อี แอล นะครับแล้วก็สิมีเป็น mix นะครับผมขอมาใหม่อีกสองตัวนะครับเป็นมิกเซอร์นะครับอนาล็อกนะครับ สิมีของอ่าวอเทคนะครับวอเทค อ่าไล่ ไล่สามนะครับตัวมากมากสองนะครับตัวนี้เขามาตัวหนึ่งสภาพสวยๆนะครับผมกล้องแรกเราก็สิเป็น อ่าซาวคาบนะครับนี่ครับเป็นซาวคาบนะครับ ตัวนี้เป็นซาวคาบ ของแท้นะครับซาวคาบแท้มาพร้อม rack compact นะครับนี่ มีหูยกนะครับ rack compact นะครับ น่าเรา rack อยู่ใส่นะฝามัน อ๋อนี่นะครับฝานะครับมาพร้อม rack นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ rack อะ นี่ครับ rack งามนะครับบ่ได้ขี้ลายนะครับนี่ นี่ครับผม มีทั้งสองกล่องเลยนะครับสำหรับตัวซาวคาบตัวนี้นะครับซาวคาบตัวนี้ผมขายอยู่ตัวละ อ่า แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ขายราคานะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ใส่ไม้ได้ทั้งเบิด อ่าสิบหกช่องนะครับผมไม้สิบหกช่องนะครับแล้วก็สิมีอีกสี่กรุ๊ปนะครับแล้วก็สองสเตอริโอนะครับนี่ครับ ไม้สิบหกตัวนะครับตัวนี้นะครับขนาดกะบ่ใหญ่แห้งนะครับกำลังพอดีนะครับผมขนาดก็บ่ใหญ่แห้งนะครับกำลังพอดีนะครับเสียงดีนะครับเช็คแล้วนะครับใส่งานปกติทุกช่องนะครับผมได้ดังทุกช่องนะครับนี่ครับเช็คตัวเช็คเรียบร้อยนะครับผมขายอยู่ราคานะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับได้ rack พร้อมนะครับแถมให้พร้อมเลย rack นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อม rack นะครับบัดที่นี่สิมีตัว อ่าวอเทคนะครับผมวอเทคตัวนี้สภาพไม่เลยครับนะครับสภาพไม่เพราะว่าลูกค้าเพิ่นซื้อไม่ นะครับออกจากโรงงานเลยนะครับนี่นะครับ ซื้อไม่ออกจากโรงงานเลยนะครับบัดที่นี่เพิ่น อ่าเลิกกิจการเนาะผมก็เลยไปเหมามาขายต่อครับนี่ นี่ครับผมวอเทคสภาพสวยๆนะครับ เบิกไม่อยู่ สามหมื่นกว่านะครับตัวนี้เกือบ สี่หมื่นนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมเอามาขายเป็นมือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับขายตัวละ อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ วอเทคนะครับสไลด์นี่เหนียวเลยครับนี่ สไลด์ดีสุดตัวนะครับบ่มีขวกขากนะครับนี่ครับบ่มีขอกแขกเลยนะครับปกติทุกช่องนะครับ เป็นวอเทคนะครับไล่สามนะครับอ่ามากสองนะครับนี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผมนี่ หม้อแป้งก็สวยๆนะครับนี่สวยงามครับกล้องแรกนะครับสวยงามเลยนะครับ อ่าราคานะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับสุดคุ้มครับราคานี้นะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี ท่านใดโอนเงินมานะครับเดี๋ยวสองตัวนี้ หมื่นแปดพันห้านะครับเดี๋ยวส่งให้ฟรีนะครับราคานี้ส่งให้พร้อมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แปดพันห้านะครับเอาไปเลยครับพิเศษส่งให้พร้อมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สิมีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเหลืออยู่สามโคมนะครับนี่ ตัวนี้เป็นไฟยังนัด ที่อินวันเนาะเอาไปเสียบเบิ้ง เดี๋ยวเช็คเบิ้งนะครับ เดี๋ยวเช็คเบิ้งนะครับว่านี่นะครับ three in one นะครับผม three in one นะครับสีมีทั้งหมดสามโคมนะครับนี่นะครับ three in one ลักษณะการออกแสงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราสั่งการแดงน้ำเงินเหลืองก็สิออกออกพร้อมกันสู่หลอดแบบนี้นะครับแจ้งนะครับแจ้งสว่าง นะครับผมนี่ครับ อ่ะรู้ซ้ำเสียไหม นี่นะครับผม แสงแรงนะครับแสงแรงนะครับสำหรับตัวไฟผ้านะครับ three in one นะครับมีอยู่สามโคมนะครับขายอยู่โคมละ หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับนี่ไฟผ้านะครับ three in one นะครับซื้อไม่อยู่โคมละ สองพัน กว่านะครับนะครับขายโคมละ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม มีอยู่สามโคมนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็สีเหลือเป็นพวก power นะครับอ่ะดับ เหลือ power นะครับบาทที่นี่นะครับกสิเข้ามาใหม่กสิเป็นเพิ่มเติมกสิมีดีอ่า power amp ที ดี เค นะครับ ที ดี เค นะครับผมอ่าเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ นะครับผม ที ดี เค รุ่น ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ นะครับสภาพสวยๆครับผมนี่เบิ้งครับด้านหลังนะครับสวยๆนะครับ ที ดี เค ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้อ่ารองรับสิบแปดนิ้วนะครับขางละสี่ดอกได้นะครับรวมแท่นหนึ่งน้อยๆนี่ นะครับแท่นน้อยๆนี่ครับได้แปดดอกเลยนะครับเห็นแต่น้อยๆแต่ว่าแน่นๆนะครับแรงนะครับส่วนราคานะครับผมขายอยู่ตัวละ สองหมื่น อ่า สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับเอาส่งให้พร้อมนะครับนี่ครับ ที ดี เค นะครับ ที ดี เค นะครับ อ่าเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ นะครับขนาดน้อยนะครับยูเดียวนะครับสิบแปดนิ้วได้ครั้งละสี่ดอกเลยนะครับตัวนี้เป็น switching นะครับน้ำหนักเบา นะครับน้ำหนักบ่ถึงสิบโลซ้ำนะครับบ่ถึงสิบโลซ้ำ นะครับขายอยู่ตัวละ สองหมื่นสองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมแล้วก็ สีมีนะครับเป็น power amp นะครับอ่า ทาบนะครับผมเมกานะครับเก้าศูนย์ศูนย์สองนะครับขอมาหนึ่งตัวนะครับเก้าศูนย์ศูนย์สองขอมาหนึ่งตัวนะครับเป็นของทาบนะครับ ตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับแปดใบสบายๆนะครับขางละสี่ดอกนะครับผม ราคานะครับราคาตัวนี้ผมขายอยู่แท่นละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าส่งให้ฟรีนะครับในราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ รองลงมานะครับก็สิเป็นตัวเมกานะครับเก้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับผมนะครับตัวนี้รองรับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ channel ละสองดอกนะครับผม channel ละสองดอกนะครับ อ่ารวมแท่นหนึ่งครับได้อยู่สี่ดอกนะครับผมครับได้สี่ดอกนะครับสำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับหรือว่าเขาจะไปใส่สิบแปดนิ้วก็ได้คือกันนะครับอ่า channel ละสองดอกคือกันนะครับ บ่ต้องกลัวนะครับว่าลำโพงเขาสิวัตต์หน่อยวัตต์หลายส่ำใดนะครับ เอาไปเลยครับใส่ไปเลยนะครับดอกหนึ่งบ่เกิน สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับใส่ไปเลยนะครับนี่ ทาบเมกานะครับกศูนย์สี่นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วสบายๆนะครับแท่นละสี่ดอกนะครับผมแล้วก็ แล้วก็อ่าสีเหลือก็สิเป็นพวกนี้นะครับ อ่าเข้ามาใหม่นะครับเป็น A-Lab นะครับตัวนี้เป็น Power A-Lab นะครับนี่ A-Lab นะครับเป็นรุ่น เอช ดี นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมเป็นรุ่น เอช ดี หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับตัวนี้เป็นค่า เอช ดี นะครับ เอช ดี Series นี่ นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้เบิกไม่ สี่หมื่น กว่านะครับซื้อไม่ สี่หมื่น กว่านะครับตัวนี้รองรับ สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับได้ข้างละสี่ดอกเลยนะครับตัวนี้แรงนะครับ ซื้อไม่ สี่หมื่น กว่าเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับผมขายอยู่แท่นละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่ะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับลดไปห้าร้อยนะครับเหลือ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับผมนี่ครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับราคานี่โอนพร้อมส่งให้นะครับผมส่งฟรีนะครับอ่ะเดี๋ยวทีมงานมายกด้านหลังเครื่องให้เบิ้งได้เร็ว นะครับเดี๋ยวผมให้ชมด้านหลังนะครับว่าแบบใดนะครับ นี่นะครับ แรงนะครับ เอช ดี Series นะครับ สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วใส่ไปเลยครับข้างละสี่ดอกนะครับเห็นหน่อยๆอย่างสี่นะครับอ่ะ ด้านด้านหลังด้านหลังด้านหลังเออนี่ครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็สวยงามนะครับนี่ครับสวยงามนะครับประกันมันยังไม่ทันขาดนะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆนะครับเราก็เบื้องด้านตูดเบื้องนัด นะครับตูดตูดตูด เออนี่นะครับผม นี่นะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊ก เอ ซี เดี๋ยวมีแถมให้นะครับผมแล้วก็ นี่ครับด้านหลังนะครับก็สิเป็นคล้ายๆกับพวกไซเบอร์ สิบสี่ ดี ประมาณนี้นะครับนี่ แต่ว่าแรงนะครับแรงนะครับสิบแปดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสี่ดอกได้นะครับตัวนี้แรงอีหลีนะครับอ่ะออกเยออกเอาออกนะครับแล้วก็สิมีเข้ามาอีกแท่นหนึ่งนะครับแท่นหนึ่งก็สิเป็นรุ่นอ่าวอเทคนะครับบัดนี้นะครับนี่ครับ วอเทคนะครับผมอ่าเป็นรุ่น เอ็ม สามจุดแปด นะครับผม เอ็ม สามจุดแปด นะครับแท่นนี้ขายอยู่แท่นละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้ ทั่วประเทศนะครับตัวนี้นะครับวอเทคนะครับผม แล้วก็เป็นโลเย็นนะครับผม โลเย็นก็เหลืออยู่นะครับ เอส เก้าร้อย นะครับ เอส เก้าร้อย ตัวนี้ก็ขายอยู่แท่นละ อ่า เจ็ดพัน บาทนะครับผม เจ็ดพัน บาทนะครับ เอส เก้าร้อย นะครับผมแล้วก็สิมีอ่า เอ็น ที เอส นะครับ ซี เอ็กซ์ สี่พัน นะครับ ซี เอ็กซ์ สี่พัน ก็ขายอยู่แท่นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วก็ อ่าจะเป็นรุ่น เอ็น พี อี นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้ก็อยู่แท่นละ เจ็ดพัน บาทนะครับผมแท่นละ เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็สิมีโฮนิกนะครับ โฮนิกนะครับเป็นรุ่น จี เอช เอ นะครับ เจ็ดพัน นะครับนี่ สวยๆนะครับแท่นหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็สิอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับโฮนิกนะครับแล้วก็สิมีวอเทคนะครับเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่ทั้งเบิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแท่นนะครับผม เหลืออยู่ห้าแท่นนะครับ อ่าวอเทค ห้าพัน อาร์ เอส นะครับตัวนี้เป็นรุ่นการ์ตูนนะครับเป็นรุ่นไม่รุ่นการ์ตูนแล้วนะครับ ตัวนี้ขายอยู่แท่นละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับส่งให้ฟรีนะครับตัวนี้ แล้วก็ ซิมีนะครับตัวนี้เข้ามามื้อเช้านะครับเป็นบอสเทคนะครับผมเป็นบอสเทคนะครับเป็นรุ่น สามพันหกร้อย วี แซด นะครับ สามพันหกร้อย วี แซด สภาพสวยๆครับนี่นะครับซื้อน้ำลูกค้าไว้มื้อเช้านะครับนี่ครับ นี่นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็น รุ่น สามพันหกร้อย นะครับผมนี่ครับด้านหลังสวยงามนะครับ รุ่น สามพันหกร้อย นะครับจากปกตินะครับราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมลดไปเลยนะครับลดไปเหลือ หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อย บาทส่งให้ฟรีนะครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าบอสเทค สามพันหกร้อย วี แซด นะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ซิมี รุ่น อาร์ เอส นะครับรุ่น อาร์ เอส ก็เหลือหลายนะครับนี่ บ่ว่าสิเป็นรุ่น สองพันสี่ นะครับ สองพันสี่ สามพันหก สามพันหก นะครับแล้วก็ สามพันหก ตัวนี้นะครับ ราคาก็สิแล้วแต่นะครับตามสภาพนะครับจังรุ่น สองพันสี่ นี่ก็สิขายอยู่แท่นละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็สิรุ่นอ่า สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับเป็นหน้าวอเทคนะครับก็สิอยู่ประมาณอ่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าหน้าบอสเทคนะครับก็สิอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็สิ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับตามสภาพนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายนะครับก็สิเป็น Power Amp เจ แอล นะครับผม พี วี ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่เหลืออยู่สามแท่นนะครับพี่น้องนะครับเหลืออยู่สามแท่นนะครับ เจ แอล นะครับ พี วี ยี่สิบเอ็ด นะครับตัว พี วี ยี่สิบเอ็ด นี่ครับครับยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ข้างละอ่าสี่ดอกนะครับผมนี่ครับ พี วี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ แอล นะครับผมตัวนี้ขายอยู่แท่นละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ สีมี เจ แอล นะครับซีเช่นแน่นนะครับบาทนี้นี่นะครับเป็น พี วี พี วี หนึ่งพัน นะครับเป็น พี วี พี วี หนึ่งพัน นะครับผมตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับรายการสินค้ามือสองมื้อนี้นะครับผมก็ เหลือซ้ำนี้นะครับมือซ้ำนี้นะครับพอกันกะอีกที่กับคลิปหนานะครับเพื่อมีของเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวสิมาแจ้งนะครับให้ได้รับชมกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมไว้นะครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ